ชีวิตปัจจุบันของลูกนกสุภาพรค่ะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เปิดชีวิตปัจจุบันของลูกนกคุณลำไยค่ะจำหน้ากันได้หรือไม่คะสำหรับลูกนกสุภาพรเธอมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆกับผลงานเพลงคุณลำไยค่ะ กาลเวลาผ่านไปกับความดังของเธอที่ลดลง จนทำให้เธอห่างหายจากวงการไปเลยค่ะ ล่าสุดเธอกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เธอใช้ชีวิตเป็นอย่างไรกับปัจจุบันนี้มาติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากที่เจ้าตัวนั้นโด่งดังมากๆกับเพลงคุณลำไยที่กระแสตอบรับดีจริงๆค่ะ ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ 48 ปีแล้วแทบจะไม่มีงานในวงการบันเทิงเลยสำหรับเจ้าตัวนั้นก็เป็นสาวจากจังหวัดกำแพงเพชรอยู่อำเภอปางศิลาทองค่ะ เธอทำงานในโรงงานเย็บผ้าก่อนที่จะชวนเพื่อนไปทำงานร้องเพลง เธอทำงานกับดาวตลกอย่างพลพันลาว แนะนำให้เธอมารู้จักกับสมปอง เป็นนักเรียบเรียงดนตรีของ GMM Grammy นั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวก็ประสบความสำเร็จจากการร้องเพลงคุณลำไย ต่อมาก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องมนต์เพลงลูกทุ่งของ FM แต่งงานกับนายเดชาสุวรรณสารเจ้าหน้าที่ศูนย์ข้อมูลฝ่ายข่าวทางช่อง 7 ค่ะ เจ้าตัวมีลูกสาวคนแรกชื่อว่าน้องนิชา นิชาพรสุวรรณสารนั่นเอง ในวันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านมาติดตามค่ะ เปิดอาณาจักรของเขาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งต้องบอกเลยว่าหันตัวเองผ่านตัวเองไปทำเกษตรทำไร่อยู่แบบมีความสุขแล้วค่ะ เป็นยังไงมาติดตามกันเลยค่ะ